ครับผมสุขสบายดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องปายทุกพื้นที่นะครับเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY ครับผม เช้านี้นะครับยังคง เลาะโคกเลาะภูนะครับหาอยู่หากินคือเก่านะครับผม เมื่อนี้ตั้งใจขึ้นสำรวจโคกเห็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ ฝนตกมานะครับก็ หลายเทื่อนะครับก็ขึ้นมาจอเบิ้งนะครับเพื่อเห็ดจะลอยออก <laughs> แต่ว่าก็ถ้าบ่ได้เห็ดก็จะหาเอาอย่างอื่นนะครับว่าจะเป็นดอกกระเจียวแน่ นะครับหรือว่าจะเป็นสิ่งที่สามารถกินได้นะครับผักหวาน เป็นหน่อไม้นะครับสิ่งที่กินได้เอาเบิดนะครับมื้อนี้ สำหรับโครงเห็ดนะครับถ้ามีเห็ดก็เอาเห็ดถ้าบ่มีเห็ดก็หาเอาแนวที่มันกินได้นะครับพอได้ เอาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับขึ้นมาบ่ให้เป็นการเสียเที่ยวเนาะนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับในช่วงต่อไปนะครับว่ามื้อนี้นะครับสิ่งที่มาหา จะมีหรือบ่มีนะครับหรือว่าจะได้อิหยังลงไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ่นะครับเดี๋ยวลุ้นกันครับช่อง ESAN BANPA STORY ครับผม ครับผมช่วงนี้ก็มาถึงโค้งเห็ดนะครับแต่ว่าก็เคลียร์เบิ่งก็ยังบ่เห็นมีนะครับ แต่เห็นดอกกระเจียว ชนิดดอกสีขาวนะครับผม นี่ กินได้นะครับเนี่ย ผมก็เลยว่าจะเก็บอันนี้ไปลวกกับป่นกับแจ่วนะครับผม ขึ้นมาไว้เสีย ขึ้นมาไว้เสียเที่ยวนะครับ แต่อย่างที่สามารถกินได้ก็เอาลงไปนะครับผม หากินหาอยู่แบบสไตล์ของบ้านป่านะครับผม ดอกสีขาวนะครับ ปกติก็บ่ค่อยเคยกินนะครับแต่ว่าไปถามผู้เฒ่าเพิ่นว่าลวกแซ่บนะครับนี่ ดอกกระเจียวชนิดสีขาวนี่ลวกแซ่บคือกันนะครับ เดี๋ยวจะลอง ลงไปลวกกินเบิ่งนะครับว่าจะแซ่บคือเพิ่นว่าบ่นะครับผม นี่ครับผมเจอ ดอกกระเจียวขาวนะครับ ก็อะไรเอานั่นที่สามารถกินได้นะครับผม นี่ ดอกกระเจียวขาวดอกงามนะครับเพิ่นว่าลวกแซ่บนะครับผมก็ยังไม่เคยกิน เดี๋ยวจะลอง เอาไปลวกลองเบิ่งนะครับว่าจะแซ่บคือเพิ่นว่าบ่นะครับผม อีกดอกหนึงครับ อันนี้ดอกน้อยนะครับ แล้วก็ ข้างปลายมันนะครับผม ขึ้นเลาะโคกเลาะภูนะครับสำรวจโคกเห็ดนะครับ เมืองหมองแรกบ่มีเห็ด <laughs> ผมส่งสิได้ดอกกระเจียวได้น้ำอื่นนะครับผม ได้ได้ก็ได้นะครับขอแต่ว่ากินได้ครับ ดอกกระเจียวสีขาวนะจะผมเห็นในดอกบ่ค่อยใหญ่นะครับ มันคือกระเจียวแดงนะครับผม แต่ว่าเป็นว่าลวกแซ่บนะครับ ผมก็จะไปทดสอบลองเบิ่งนะครับผมนี่ จะลวกแซ่บจะ แซ่บคือเพิ่นว่าบ่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ตรงนี้ก็สองดอกน้อยๆนะครับ ดอกบัวใหญ่นะครับ ทั้งบ้านพี่น้องดอกใหญ่บ่ครับ ทั้งบ้านผมไม่แค่ดอกน้อยๆ ไปทดลองเบิ่งนะครับคันแซ่บก็ปีต่อไปก็สิเก็บนะครับ ครับพี่น้องครับดอกนี้ส่งดอกใหญ่ ดอกงามอยู่นะครับ มีดจิ้มลงไปครับผม ง่ายขึ้นมา งัดขึ้นมานะครับ นี่ส่งดอกใหญ่นะครับนี่ ดอกใหญ่สมบูรณ์ดีอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นการ เก็บเทแรกของผมนะครับสำหรับดอกกระเจียวชนิดพันธุ์สีขาวนะครับ เป็นว่ามันแซ่บนะครับเดี๋ยวลองเอาไปต้มกินลองเบิ่งนะครับเอาไปลวกกับป่นกับแจ่วมันจะแซ่บคือ ดอกกระเจียวแดงที่เคยกินบ่นะครับ อีกดอกนึงครับผม ข้ากำลังกินอยู่ นี่ครับ ถือว่าดอกงามอยู่นะครับผมเนี่ย ดอกกระเจียวขาวนะครับเห็นเพื่อนว่ามันแซ่บผมก็เลยอยากเอาไป ทดลอง เอาไปลวกกับป่นกับแจ่วลองเบิ่งนะครับมันจะแซ่บคือดอกกระเจียวสีแดงที่เคยกินประจำบ่นะครับ นี่ดอกนึงครับผมกำลังจะโผล่ขึ้นมา ดอกตูมนะครับ โผล่ขึ้นมาดอกน้อยๆนะครับนี่ กับนอกับแหนง เป็นว่าแซ่บนะก็เลยจะทดลองลองเบิ่งครับ ดอกนึงครับผม ดอกน้อยๆนะครับ เห็นอีกดอกนึงนะครับผมอยู่ไกลๆเห็นอยู่ไกลๆไม่แล้วเนี่ยก็เลยโอ้เมียนตัวนี้นะครับ ดอกกระเจียวสีขาวนะครับผม นี่ ดอกงามอยู่นะครับ หาไปเรื่อยรุ่นไปเรื่อยนะครับผม นี่อีกดอกนึงนะครับ ส่วนนี้ก็มีดอกอยู่นะครับ ดอกน้อยนะครับผม ถือว่าเป็นการเก็บเทแรกสำหรับดอกกระเจียวชนิดสีขาวนะ ดอกนึงนะครับผม ต้องใช้มีดจิ้มนะ ว่ามันโผล่ขึ้นมาสีสีดึงเลยคือกระดอกกระเจียวสีแดง ค่อนข้างที่จะสันนะครับ งามอยู่นะครับ กระดอกนึงครับ ดอกบ่ใหญ่นะครับ นี่กระดอกใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่า ค่อนข้างที่จะเท่านะครับ อาจจะกินบ่ได้แล้วนะครับผมเนี่ย เริ่มเปื่อยนะครับผมอันนี้คือดอกเถานะครับ ดอกเถาเรากินบ่ได้นะครับอันนี้ก็จะเอาไว้ เป็นเสื้อเป็นปุ๋ยต่อไปครับ ดอกนี้นะครับ งามด้วยนะครับผม ใช้มือถอนเอาเลยนะครับ ดอกกระเจียวขาวนะครับ สภาพพื้นที่ในการหาอยู่หากินมานี่นะครับ เป็นป่าเป็นดงเป็นโคกเป็นภูนะครับผม ย่างไปเลยนะครับพ่อก็เอา พอผักหวานเก็บผักหวานนะครับ หาเบื้องเห็ดกับบ่มีนะครับผม เดี๋ยวอยู่จุดนี้นะครับ มาดอกสองดอกอยู่นะครับผม ดอกแรกนะครับ แต่นั้นดอกน้อยนะครับ ดอกที่สองนะครับ แต่ด้านนี้นะครับผม มีดอกเง่า ดึงเอาเลยนะครับ น่าจะเน่าใส่บ่ได้นะดอกนี้นะครับ เห็นอีกแป๊บๆนะครับสีขาว มันจะเป็นดอกน้อยๆขึ้นกันนะครับ น้อยๆ นี่ครับผม กระเจียวสีขาวนะครับ ขาวครับผม ทางนี้นะครับดอกหนึ่ง เก็บไปก่อนนะครับ ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับผม ได้พอลวกพอต้มอยู่นะครับตอนนี้ ในผักหวานนะมันจะกำหนึ่ง ครับผมตอนนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับภารกิจในการสำรวจโครงเห็ดแล้วนะครับ บทสรุปแล้วเมื่อนี้เห็ดยังบ่เกิดนะครับแต่ว่า คันว่าบ่เกิดก็ได้เห็ดดอกนึงนะครับเป็นเห็ดดิน นี่ เอามาเบิ่งเป็นตัวอย่างเส้นนะครับ แต่ว่าเห็ดที่เคยเก็บ ของเคยไปหากินนะครับมันยังบ่เกิดนะครับ ฝนตกนึกว่าสิเกิดฝนตกแล้วก็เอานะครับ ก็เลยขึ้นมาส่องเบิ่งเพราะว่ารอบก่อนนี่ กว่าจะรู้ว่าเห็ดเกิดนะครับมันก็เน่าไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับผม รอบนี้ก็เลยขึ้นมาแต่เนิ่นๆนะครับแต่ว่าก็ยังบ่เกิดอยู่นะครับ ก็ได้แนวอื่นนะครับไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นะครับผมนั่นคือดอกกระเจียว นะครับ ดอกกระเจียวขาวนะครับ หลายพื้นที่อาจจะเคยกินหลายพื้นที่อาจจะไม่รู้จักนะครับ ผมก็เคยเห็นแต่ผมบ่เคยเก็บไปกินจักเทื่อนะครับ ก็เคยเห็น ก็รู้แต่ว่ากินได้แต่ว่าก็บ่เคยกินนะครับ วันนี้ไปถามผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่ากินได้แซ่บนะครับผมก็เลยลองเก็บไป จักหน่อยนะครับเอาไปลวกกินลองเบิ่งนะครับถ้าแซ่บรอบหน้าเขาจะมาเก็บไหม นะครับผมขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกพื้นที่นะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับ สำหรับคลิปนี้พบกันเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสุขสำเร็จกันสุขผู้สุขคน บ่เจ็บบ่จนไปแล้วสวัสดีครับ